กลัวแล้วค่ะเด็ดแม่
พระจะบิณฑบาตนะลูก
เด็ดแม่ เด็ดแม่มาไม่ชันนะไอ้นั่นรังสรรค์มันฆ่าหนูแน่
เกิดอะไร น้องสารน่ะเหรอ
นั่นรังสรรค์จะฆ่า
โอ้โหไม่เป็นไรนะลูก
ไม่กลัวกลัวเด็ดแม่
โอ้ยเป็นไงบ้าง
ยังขวัญเสียอยู่เลย
เดี๋ยวแม่จัดการเองนะลูกนะ
จัดการยังขวัญเสียอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหขวัญเสียแล้วโอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะ โอ้ย
มันมองตาหนูมันมองตา
โอ้โห
เบล เดี๋ยวเปิดโรงแรมก่อนไหมล่ะมึงอะ
ไป
เอ้า
ฮะ
จะไปไหนเนี่ยแม่
เอาก็จะพูดทำไมแล้วง่วงอยู่ด้วยเนี่ย
อ๋อ
เออ
เกิดอะไรขึ้นลูก
เห็นไหมนั่นรังสรรค์แค่เรื่องผู้หญิงเพียงคนเดียวอ่ะมันกะจะฆ่าหนูอ่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่านะรังสรรค์
ไม่จริงนะพี่ยะค่ะสิงหานุวัฒน์ ฉันจะปกป้องดาราวดีคนรักกระหม่อมฉันแต่ทั้งที่น้องก็รู้อยู่เต็มอกกระหม่อมฉันเห็นว่าสิ่งที่น้องทำมันไม่ถูกต้องก็แค่จะสั่งสอนน้องเท่านั้นเองนะพี่ยะ
เห็นแม่มันแก้ตัวมันแก้ตัวเลยอย่าไปเชื่อมันพี่ค่ะ
นะรังสรรค์ แม่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่เจ้าคว้ามีดคว้าไม้เนี่ยจะฆ่าน้องเนี่ย อิจฉาน้องใช่ไหมเพราะเพียงผู้หญิงคนเดียว
เสด็จแม่
ก็ได้ในเมื่อนารังสรรค์ที่จะฆ่าน้องแท้ๆแล้วแล้วก็ วันนี้มึงก็อย่าอยู่เลย
เสด็จแม่
ตายซะ
อย่าพี่ยะค่ะ อย่าทำแบบนี้นะเสด็จแม่
เห็นแม่
เสด็จแม่ เสด็จแม่นิตยา